เรา คือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ผมชื่อตินนะครับ
ชื่อแหวนพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะแหวนพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใจใจค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ชื่อภาษามือของพี่นะครับที่ชื่อเต้ย
อยากรู้ว่างานอดิเรกของพี่คืออะไรครับ
ชอบเล่นกีฬาครับชอบออกกำลังกายครับ
อ๋อ กีฬาอะไรครับ
ชอบเล่นฟุตบอลครับ
อู้ชอบเล่น soccer นี่เอง
ก็คือพี่เป็นนักฟุตซอลคนหูหนวกทีมชาติครับเป็นเมื่อก่อนก็คือพี่เป็นผู้หญิงก็คือได้ไปแข่งกีฬาทีมชาติมาครับเป็นกีฬาของคนหูหนวกเมื่อก่อนครับ
แล้วตอนนี้พี่ทำงานอะไรอยู่คะ
ก็ตอนนี้ทำอยู่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ครับผม
ก็ทำฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ทำเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูล การจัดส่งจดหมาย การจัดส่งเอกสารต่างๆครับ
Amazing!
ครับผม แล้วความพิการของพี่นี่อยู่ในระดับไหนแล้วครับ
เป็นหูหนวกตั้งแต่กำเนิดครับ
โอ
เพ้ราะว่าตอนนั้นคุณแม่ไม่สบายป่วยตอนคลอดนะครับก็เลยคลอดออกมาก็คือเป็นคนหูหนวกครับพี่เต้ยตอนนั้นก็คือใช้สายตาในการเรียนรู้เมื่อก่อนเรียนที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเป็นศูนย์เหมือนศูนย์เด็กเล็กที่แบบว่าเด็กเล็กอายุ1-5 ขวบอย่างเงี้ยครับที่ไปเรียนนะครับ
พี่ทำงานที่นี่
นาน
นานยังคะ
ทำมา6 ปีแล้วครับ ใกล้จะเข้าปีที่7ครับ
อ๋อ
แล้วตอนที่พี่ทำงานนะคะพี่มีปัญหาในการสื่อสารไหมคะ
มีบ้างครับเวลาได้เอกสารมาใช่ไหมครับบางทีก็ไม่เข้าใจความหมายหรือว่าเป็นเอกสารด่วนที่เหมือนเราต้องรีบดำเนินการอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่เราไม่เข้าใจก็จะใช้บริการล่ามออนไลน์เป็นล่าม TTRS นะครับในการช่วยให้ล่ามแปลอธิบายคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าอย่างเงี้ยครับ
อยากรู้ค่ะว่าที่ทำงานของพี่ค่ะมีแบบว่าคนหูหนวกอยู่เยอะไหมคะ
มีคนหูหนวกครับจริงๆมี6 คนแบ่งกันพิการทางด้านร่างกายแต่ว่าสามารถเดินได้อาจจะมีปัญหาเรื่องแขนขาดแต่ก็มีคนหูหนวกอยู่ทั้งหมด4 คนครับ ก็คือมีหูหนวก2หูตึง2ครับแต่ว่าใช้ภาษามือได้ครับ รวมเป็นทั้งหมดคนพิการมี6 คน แต่ว่าจะอยู่แต่ละแผนกแผนกละ1 คน1 คนไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
อ๋อครับผม
ในการทำงาน
พี่เคยไม่รู้ข่าวอะไรหรือเปล่าคะ
ดัง
แต่พี่ถามลึกให้ครับว่าแบบเคยพลาดข่าวสารอะไรเพราะการสื่อสารกัน
ก็เวลาดูข่าวใช่ไหมครับพี่ก็จะดูผ่านจอล่าม ที่จอล่ามในทีวีครับเค
พี่เขาเคยถามว่าพวกเราเนี่ยเคยน้องแหวนพลอยเนี่ยเคยเห็นจอล่ามในทีวีไหม
ย ที่อยู่มุมขวาล่าง
เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นจอล่ามในทีวีไหม
น้องใจใจล่ะคะเคยเห็น
หนูเคยเห็นค่ะแล้วก็คุ้นหน้าพี่ด้วยค่ะเหมือนแบบว่า
เฮ้ย อันนี้เป็น FC เขาเหรอ
<laughs> เหมือนเคยเห็นแบบว่าพี่ล่ามอยู่ในทีวีอะค่ะ ใช่
เราเคยเห็นไหม
ผมเคยครับ แล้วก็ชอบดูครับ มันสนุกดี
เขาถามว่าอยากเรียนภาษามือไหม
อยากเรียนภาษามือ
อุ้ยน่าสนใจครับ จัดเลยครับผม พี่เคยพลาดข่าวสำคัญหรือว่าสถานการณ์สำคัญไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะล่าช้ากว่าคนปกติครับ
อ๋อ
ตัวอย่างสมมติ ข่าวทางทีวีอย่างคนหูหนวกเขาก็จะมีข่าวที่เขาเผยแพร่เหมือนกันแต่บางทีตัวของ พี่เต้ยเนี่ยเขาทำงานประจำแล้วเขาทำงานแบบว่าเขาก็ไม่ได้มีเวลาที่จะดูข่าวบางทีก็ตื่นเช้ามาก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานไม่มีเวลามาดูแต่ก็จะมาเห็นตอนที่แบบพักตอนว่างๆมาดูว่าอ๋อมันมีข่าวนี้เกิดขึ้นแต่ก็จะล่าช้ากว่าคนปกติครับ
อยากรู้ว่าคนที่แบบว่าคนหูหนวกอะค่ะเขาสามารถรู้ได้ยังไงคะถ้าสมมุติว่าแบบมันไม่มีล่ามแปล
ก็อ่านได้ครับ ก็อย่างพี่เนี่ยก็พี่ก็สามารถอ่านภาษาไทยได้ก็คือเรียนมาจากโรงเรียนอยู่แล้วครับก็คือเป็นคนหนวกที่อ่านได้ครับ แต่ว่าหนึ่งอย่างก็คือว่าเวลาอ่านก็จะมีแบบชื่อคำเฉพาะหรือประโยคบางคำที่แบบว่าไม่เข้าใจก็จะมีถามเพื่อนที่เขาเป็นล่ามคนหูดีอาจจะส่งข้อความนี้ให้ถามแล้วเขาก็ทำภาษามือกลับมาให้ว่าอ๋อมันคือข่าวตรงนี้แปลว่าอะไรความหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่คิดว่าตอนนี้ช่องทางการสื่อสารสำหรับคนหูหนวกมันเพียงพอหรือเปล่าครับควรเพิ่มช่องทางตรงไหนหรือเปล่าครับ
จริงๆก็อยากมีช่องพิเศษครับที่แบบมีล่ามภาษามือ
อ๋อ
อย่างเวลามีข่าวที่แบบข่าวที่แบบด่วนๆที่ตกข่าวไปบางทีก็ต้องคอยติดตามจากในกลุ่มไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีก็จะมีบ้างที่แบบว่า เหมือนดูภาษามือของล่ามที่แบบว่าแปลข่าวบางท่านหรือว่าคนที่แบบว่าไม่ชินภาษามืออย่างเงี้ยครับก็จะดูแบบไม่ค่อยเข้าใจก็มี ที่แบบมันอาจจะเร็ว
พี่อยากมีเป็นช่องทางสำหรับคน หูหนวกเพิ่มไหมคะแบบช่วงตอนให้คนหูหนวกได้แบบเข้าใจได้รู้ได้มีภาษามือที่ใหญ่ขึ้น
อัตราส่วนให้ใหญ่ขึ้นใช่ครับ
รายการหรือ channel เฉพาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่า
อยากให้จอมีการขยายจอล่ามครับ
อ๋อ
ก็จะมีแบบว่าเหมือนที่แบบสามารถตั้งค่าเป็น CC ก็คือแคปชั่นได้ จะมีข้อความบรรยายแทนเสียงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคนหูหนวกส่วนใหญ่ก็คืออยากจะได้จอล่ามมากกว่าข้อความอยู่แล้วเพราะว่าเขาดูล่ามดูภาษามือเป็นหลักอยู่แล้วไงครับมากกว่าการอ่านข้อความ
ตอนพี่เล่นกีฬาพี่สื่อสารยังไงเหรอคะ
ดังๆดัง
เป็นกีฬาของคนหูหนวกครับก็คือคนหูหนวกทีมเป็นคนของทีมของคนหูหนวกเวลามีการประกาศรับสมัครคัดเลือกเนี่ยครับ ตอนนั้นปี
2009
2009 ครับในขณะนั้นนะครับเป็นกีฬาคนหูหนวกโลกเลยครับที่เหมือนมาแข่งกันก็คือเป็นฟุตบอลเลยครับไม่ใช่5คนเป็นทีมละ11คน
โอ้โหยาก
เป็นฟุตบอลไม่ใช่ฟุตซอล แล้วก็ข่าวสารก็เงียบหายไปจนปี 2015 หลังจากนั้นมาก็ปี 2019 ไทยก็เป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งเป็นการแข่ง ระดับเอเชียตอนนั้นไทยได้ที่2ครับ
โอ
ของระดับเอเชีย
้
ถ้าผ่านก็ไปแข่งต่อระดับโลกแต่ว่าตอนนั้นก็แพ้แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็อยากจะฝากสนับสนุนให้แบบ สนับสนุนกีฬาของคนหูหนวกต่อไปครับน้องแหวนพลอยชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
ชอบเล่นกีฬา
แล้วมีที่ชอบอย่างอื่นไหมครับที่แบบอย่างอื่นที่ไม่ใช่กีฬา
งานอดิเรกอะ
วาดรูป
วาดรูป
ทำอาหารวาดรูป อ๋อชอบวาดรูปชอบศิลปะโอเคครับเก่งมากครับน้องตินนะครับชอบกีฬาอะไรครับ
ผมเล่นกีฬาแบดมินตันครับเล่นตั้งแต่ตอนป.3 แล้วครับผม แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยไปแข่งเลยแต่ว่าผมเคยไปแข่งบาสเกตบอลครับตอน
แข่งกับพี่ไหมครับ
ได้ยินเปล่าพี่บอกว่าแข่งเขาแข่งพี่เต้ยเขาถามว่า
ปี 2023
พี่เต้ยเขาท้าดวลท้าดวลบอกว่าไป
แข่ง
ว่ามา
อุ้ย
แข่งแบดมินตันกับพี่ไหม
ลองแข่งกับพี่ไหม พูดเล่นครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมนี่เลยอู้ตบตบหยอดงัดเย็บเจิดเลยครับ
อ๋อค่ะ
ชอบกีฬาอะไรครับน้องใจใจ
ชอบชอบชอบเล่นที่ชอบสุดๆเลยก็คือเป็นกีฬายิมนาสติกค่ะก็คือแบบตอนเด็กเล่นค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งที่จีนค่ะ
โอ
ว้าวอีกแล้ว
้
ว้าวเก่งมากครับ
ได้ที่สอง
ตอนนั้น
ปีไหนครับ
ปีไหนครับ
น่าจะ2019ค่ะแล้วก็พอโตมาก็ไม่ได้เล่นค่ะแต่ว่าเล่นเป็นกีฬาอื่นแบบว่าแต่ก็ไม่ได้ชอบเท่ายิมนาสติกค่ะก็เช่นว่ายน้ำตีกอล์ฟยูยิสู
ยิสุด้วย
อะไรนะ
ว่ายน้ำตีกอล์ฟยูยิสู
โอ้โห
แล้วก็อย่างอื่นค่ะเยอะ
ตีกอล์ฟ ครับเยี่ยมเลยครับ ก็อยากจะให้แบบว่า สนับสนุนให้น้องแบบไปต่อจะได้เป็นทีมชาติครับ
เฮ้ยเอาที่หนึ่งให้ได้ปีนี้
ครับให้ตั้งใจครับ
ให้แบบมีความพยายามมีความตั้งใจนะครับ
อืมค่ะ
เรา คือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สำหรับผมนะครับผมคิดว่ากลุ่มคนหูหนวกเนี่ยไม่ได้มีสิ่งที่ยากลำบากในการใช้ชีวิตถ้าเปรียบเทียบกับความพิการอื่นๆครับผมรู้สึกว่าคนพิการประเภทอื่นลำบากกว่าเราครับค่อนข้างที่จะมากเลยเนื่องจากว่าคนหูหนวกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเราแค่ไม่ได้ยินเพียงอย่างเดียวเรายังมีร่างกายที่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายในการขอความช่วยเหลือซึ่งปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเนี่ยก็พัฒนาแล้ว มี TTRS ที่สามารถช่วยเราได้ทีวีก็มีจอล่ามมีแคปชั่นมีสิ่งต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความยากลำบากสักเท่าไหร่ครับ สำหรับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยยังมีปัญหาครับสำหรับคนหูหนวกไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือเทคโนโลยีต่างๆในเรื่องของการเข้าถึงเนี่ยยังน้อยตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่เราเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับแผ่นดินไหว เป็นข่าวใหญ่เลยผมรู้สึกตอนแรกว่าเป็นข่าวเล็กๆผมแค่คิดว่าแผ่นดินไหวเล็กๆไม่ได้มีอะไรแต่สำนักงานต่างๆที่จะต้องส่งข้อความเตือนภัยกลับกลายเป็นว่าไม่มีก็ทำให้เราต้องไปทำงานปกติจนตอนเย็นผมกลับบ้านปรากฏว่าอ้าวรถติดมากเลยเป็นข่าวใหญ่โตไม่ว่าจะเป็นห้างต่างๆเนี่ยก็ปิดหมดเลยแต่ว่าพอผมก็ต้องถามครอบครัวครับว่ามันเป็นเรื่องหนักเลยเหรอข่าวที่เกิดขึ้นน่ะเขาบอกใช่เขาประกาศให้ทุกคนกลับบ้านเลยนะแผ่นดินไหวเนี่ยให้หยุดงานเลยอ้าวซึ่งผมเองกลับกลายว่าผมไม่ได้ทราบรายละเอียดข้อมูลตรงนี้ผมเนี่ยก็เลยคิดว่า ควรที่จะทำยังไงก็ได้ให้ข่าวสารข้อมูลต่างๆที่เป็นสถานการณ์เร่งด่วนให้คนหูหนวกเข้าถึงได้เหมือนกันอันนี้แหละที่ผมว่าเป็นปัญหาด้านเทคโนโลยีที่ยังไม่ได้ทำให้คนหูหนวกเข้าถึงได้อย่าง 100% ครับ
เดี๋ยว
นี่
พี่จะให้เด็กๆทุกคนนะ เหมือนเลือกของบนโต๊ะหนึ่งชิ้นแต่ไม่ต้องหยิบมาแล้วลูก เลือกหนึ่งชิ้น แล้วให้ใช้ภาษาใบ้ในแบบของเราอะภาษามือในแบบของเราอะ
หืม โอ้โห
เฮ้ย
อธิบายพี่เต้ย
ง่ายอยู่นะ
ให้มาหยิบชิ้นที่เราต้องการให้ถูก โดยที่ห้ามชี้นะอ่ะ คนแรกวันใหม่ละกัน
นี่
รู้ละจาน
เลือกแล้วเนาะเขียนตรงนี้เป็นหลักฐาน
เจนเจนเอาอะไร
เอาตะเกียบ
ลองช้อน
ถูกต้อง
ดีปะ
อืม
มีสองอัน
มันมีสองอันละสิ <laughs> เอาใบไงดีนะเอาใบไงดีนะ
อุ้ยรู้แล้ว
ถูกต้อง
อะไร
เย้
เมื่อกี้น้องเขาเลือกไอ้ช้อนพลาสติกเนาะทีเนี้ยจริงๆช้อนมันมีสองอันสมมติอยากบอกว่าให้พี่เต้ยสอนหน่อยว่าถ้าจะแบบเจาะจงว่าช้อนพลาสติกอ่ะต้องยังไง
ก็เป็นช้อนพลาสติกเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือภาษามือเขาก็พลาสติก
Plastic
เนี่ยคือช้อนอ่ะทุกคนเนี่ยตรงนี้ช้อน
พลาสติก
เนี่ยช้อน พลาสติก
อ๋อนี่คือพลาสติกเหรอ
แล้วไม้อะครับ
วิ่งง่ายจังจับได้อันนี้ โอเคขอบคุณครับอ่ะต่อไปน้องบีบี
บีบี อ่ะ
บีบี
อะไร
ไม่ใช่
อ๋อ นะ
ไม่
ใบ
น้องเอาตะเกียบอะ
อะไรอ่ะ ไม่ใช่
อันไหนลูก
นะ
อ่า
อ๋อหนูเลือกอันนี้เหรอ
อ๋อเขา
อ๋อ
ทำเป็นเหมือนเทปงี้หรือเปล่าเทปยาว
อ่าอ่าอ่า
เทปมันมีหลายอันด้วยสองอัน
ๆเออไม่เป็นไร
นี่ดูลูกดูลูก
เทป
ถ้าใหญ่ก็อย่างนี้
อ๋อ
อ๋อเล็กใหญ่
เทปเล็ก
เทปเล็ก
เคป
เทปเล็กใหญ่
อ่าก็แค่เล็กกับใหญ่
โอเคครับ
อ่า ดีครับมา
ที่จริงเขาเอาตะเกียบมาด้วย
ถึงครับ
นี่ครับ ถูกต้องแล้วครับ ปึ๊บ
อืม
แล้วก็ไม้
อ่า
โอเคครับ ตะเกียบคืออย่างนี้แต่ผมไปทำอย่างนี้ผิดนะครับ นี่ครับถูกภายในครั้งแรกครับผม
ถูก ไปต่อแถว
อ่ะไป
อ่าใช่ใช่ครับ โอ้ขนาดซ้ายด้วย โอ้อ่าใจใจเชิญค่ะ
เออเป็น
โอ
นกเอ้อ
<laughs> อันนี้ดูเหมือนพี่เขาจะคิดหนักหรือเปล่า
ถูก
ถูกเย
อ๋ออันนี้สูบลมสูบลมใช่หรือเปล่า
้
อันนี้เขาจะใบว่าอย่างนี้ปึ๊บ
อ๋อ
เออ
อย่างนี้แล้วก็อุ๊บ
เดี๋ยว
อ่าต้องมีอันนี้ด้วยอ่า เย้ เหลือคนสุดท้ายใช่ไหม
เอาเลยทำท่า
แบทพอย
หืม เออ
กาแฟเขาเรียกกาแฟ
เบอร์ดี้เอส
ที่มี power bank หามากเลยนะ
เออ
อ๋อเฮ้ยเริ่มเข้าทาง
อย่างนี้รู้แล้ว เอ้
yeah
ย
congratulations
เย
อ๋อ้กาแฟทำงี้
กาแฟซอง
กาแฟซอง
อ่า
อันนี้เหมือนจะเป็นท่าฉีกซองนะครับ
กาแฟ ซองต้องมีท่าฉีกซอง
ถ้าจะบอกกาแฟลมก็งี้กาแฟ
กาแฟแก้ว
<laughs> กาแฟลม
โอเคทุกคน
เย
เย้้
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
<laughs> พี่เต้ยสอบถาม
เรื่องของคนหูหนวกกับคนหูตึงเนี่ยนะครับเวลาที่อยู่ในสังคมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขากังวลก็คือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรรอบตัว หรือเขากำลังพูดอะไร คือการดำรงชีวิตมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับจะถามว่ายากไหม ไม่ยากครับเพราะตอนนี้นะครับช่องทางของการสื่อสารระหว่างกันเริ่มมีมากขึ้นความเข้าใจของคนหูหนวกและคนหูดีเนี่ยนะครับก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องประเด็นของการสื่อสารที่เป็นปัญหานะครับเป็นอุปสรรคที่เข้าไม่ถึงแต่คนอื่นๆก็พยายามปรับตัวเข้าหากันและคนหูหนวกเองก็พยายามปรับตัวแล้วด้วยนะครับว่าเอ๊ะถ้าฉันจะไปที่นี่ฉันจะสามารถสแกนหรือสามารถเรียนรู้ในสถานที่หรือเหตุการณ์ต่างๆนั้นก่อนได้อย่างไรดังนั้นเวลาถ้าเราจะอยู่ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนหูหนวกหรือคนหูดีการเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันนี่คือการก้าวเดินไปด้วยกันและการให้สิทธิ์ที่เท่าถึงกันครับเมื่อคุณเข้าใจเขากำแพงก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆมาลายไปเรื่อยๆจะกลายเป็นประตูที่สามารถสื่อสารเข้าหากันได้ครับนะครับมีหลากหลายวิธีมากๆนะครับภาษามือการเขียนการให้ดูรูปภาพและการอยู่กับเขาและจะเข้าใจถึงวิถีชีวิตของคนหูหนวกมากขึ้นครับ
เรา คือ OIC มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เวลาที่คนที่เขาหูดีเขาคุยกันแล้วพี่แบบว่าฟังไม่ได้ยินหรือว่าคุยด้วยไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะพี่แบบว่าคิดยังไงคะแบบว่ากระทบต่อจิตใจไหม
มีครับ ก็อย่างกลุ่มเล็กๆในที่ทำงานคุยกันบางทีก็อยากจะไปถามเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่า เขาคุยอะไรกันเรื่องสำคัญไหมแต่ก็ไม่ได้เข้าไปถามอย่างเงี้ยครับ บางทีก็จะมีคนใหม่มา ที่แบบว่า คนหูหนวกอะครับก็เหมือนเขาไปคุยกันได้แต่เราอะไม่กล้าเข้าไปคุย ไม่เหมือนแบบคนหูหนวกเขาคุยกันอย่างเงี้ยครับเหมือนประมาณว่าเป็นสังคมของคนหูดีซะส่วนใหญ่เหมือนเราเป็นคนส่วนน้อย บางทีก็รู้สึกเหงาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแบบใหญ่แต่ว่า แค่แบบก็คิดว่าเออเรามาทำงานตั้งใจทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรตรงส่วนนี้อย่างเงี้ยครับ
ให้ พี่เต้ยแนะนำน้องๆหน่อยไหมครับสมมติว่าโอเคเราไม่รู้ภาษามือแหละแต่เราไม่อยากจะแบบไม่อยากจะรู้สึกว่าเราทอดทิ้งเขาอะไรเงี้ยมันทำอะไรได้บ้างสมมติว่าแค่ยิ้มให้เนี่ยมันช่วยเขาได้ไหม
แค่ยิ้มให้ก็โอเคแล้วครับแค่ยิ้มให้ก็พอแล้วหรือบางทีการพูดคุยการสื่อสารน่ะมันค่อนข้างที่จะยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้างั้นผม เป็นตัวแทนน้องๆบอกว่างั้นน้องๆขอยิ้มให้พี่เป็นการขอบคุณสักทีหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะยิ้มให้พี่เขาหน่อย
ยิ้มยิ้มน่ารัก อ่า
โอเคขอบคุณด้วยค่ะ ตินครับ ตินเคยถูกแบบ ละเลยเคยถูกไม่สนใจไหมแล้วรู้สึกยังไงครับ
ตอนที่ผมถูกละเลยไม่สนใจมันก็รู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราไม่มีค่าสำหรับคนที่ละเลยเราอะครับผม
สถานการณ์นั้นมันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นอะครับ
ก็สถานการณ์นั้นคือ เพื่อนกลุ่มหนึ่งเขาคุยกันแล้วผมก็เข้าไปคุยด้วยอันนี้เป็นกลุ่มในแชทนะครับผมก็เข้าไปคุยด้วยพอผมพิมพ์เข้าไปปุ๊บคือเงียบเลยอะหายเลยไม่มีใครสนใจอะไรผมเลยอะครับคือหายเลย
แล้วสมมติถ้าเกิดว่ามันเป็นความเข้าใจผิดบางอย่างที่เรารู้มาว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้เข้าใจเราผิดอะไรเงี้ยเราจะเข้าไปแบบไปง้อเขายังไงอะ
ผมก็จะเข้าไปถามตรงๆเลยว่าผมทำอะไรผิดบอกได้ผมไม่โกรธบอกได้เลยว่าทำอะไรผิดเดี๋ยวจะแก้ไขให้ครับ
อ่าโอเคเมื่อกี้ที่คุยกับ พี่เต้ยไป พี่เต้ยเป็นคนยังไงครับ
พี่เต้ยเป็นคนมีอารมณ์ขันยิ้มแย้ม friendly มากๆครับผมชอบมากครับ
โอเคใสๆครับเคยถูกแบบ เพื่อนไม่สนใจหรือถูกละเลยทอดทิ้งมีความรู้สึกนั้นไหม
ค่ะมีค่ะเหมือนว่าหนูส่งอะไรไปแบบมีแต่คนอ่านไม่ตอบหนูเลยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> คือเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะตอบอะไรแต่ว่าก็คือแบบเจอกันก็คือคุยกันปกติใช่
คิดว่า ภาษามือเล็กๆน้อยๆที่เราได้เรียนรู้ตลอดทั้งวันเนี้ยเอาไปจะมีประโยชน์ไหม
หนูคิดว่ามีประโยชน์ค่ะถ้าสมมุติว่าเราเจอคนที่หลงทางแต่ว่าเขาพูดไม่ได้อย่างเงี้ยคนที่อยู่ข้างทางแต่เขาพูดไม่ได้อย่างเงี้ยเราสามารถแบบ ถามเขาได้ว่าอะไรแต่ว่าถ้าเขาตอบมาเราอาจจะไม่เข้าใจค่ะแต่ว่าบางคำที่เราเรียนไปแล้วเขาแบบใช้ภาษามือบอกเราอะอาจจะเข้าใจอย่างเช่นอย่างงี้ก็คือสวัสดีอย่างงี้ดีใจอย่างงี้เขาแล้วถ้าเขาใช้กลับมาหาเราเราก็เข้าใจค่ะ
อันนี้คือปรบมือ
ปรบมือค่ะ
<laughs> แหวนพลอยฮะพี่เต้ยเป็นคนยังไงบ้าง
น่ารักค่ะ
ยังไงคะ น่ารักยังไงครับ
เป็นคนใจดีและพูดเก่ง เป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็กแล้วโตมาเป็นผู้ชายแบบน่ารัก
ตอน แล้ววันนี้ได้เรียนภาษามือคำว่าอะไรไปบ้าง
ไม่เป็นไร
อันนั้นคืออะไรคะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ๋อ
ขอโทษ
ขอโทษไม่ใช่ทาแป้งหรือลูก กาแฟซองเออ
กาแฟซอง
Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง